เตรียมรับพร วันนี้ตรงกับวันอังคาร ที่ 23 ขึ้น3ค่ำ 1 2 3 4 ค่ำ การนึกถึงวันเดือน ปี เป็นการฝึกให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน เพื่อจะได้ไม่ประมาทในชีวิต เหมือนกับเรากำลังเดินเข้าไปสู่ วาระสุดท้าย ทุกคนจะมีวัน สิ้นสุดจากการเป็นมนุษย์ เหมือนกันหมด โดยประมาณว่า100 ปี เราใกล้ 100 ปีเข้าไปทุกที ไม่ได้ยิ่งอยู่นานแล้วจะได้ต่ออายุนะ เราได้ใช้อายุ หมดไปหมดไปหมดไปมันไม่ได้เรียกว่าเพิ่มขึ้น เรียกว่ามันหมดไป หมดไปอีกวันละหรือ น้อยไปอีกวันละหรือ ถึงเลย ถ้าไม่ได้ระลึกนึกถึงเลย มานึกทีหนึ่งเอ้า จะหมดปีแล้วเหรอเงี้ยโอ้ไม่ทันประมาท การนึกถึงบ่อยๆจะทำให้เราเสียดาย เสียดายในเวลา ที่มันผ่านไปแล้วเราไม่ได้ทำความดี เราไปทำบาปเสีย ไปใช้ชีวิต ผิดเสีย ไปหาความทุกข์ใส่ตัวนั่นแหละ เรียกว่าใช้ชีวิตผิด ไม่ได้ไปหาความสุข ใส่ตัว ไปทำอะไรก็ไม่รู้ ทำให้ความทุกข์มาถึงตัวอยู่ นั่นก็เลยว่าหน้าที่ของ เจ้าของของตัวเองเนี่ย คือมีหน้าที่ จะทำอย่างไร ให้จิตของเรานี้มันเป็นสุข พระพุทธเจ้าก็เลยบอกวิธีการที่จะทำให้จิตมันเป็นสุข ที่เรียกว่ามันปิติ สร้างความปิติให้กับจิต ด้วยการให้ อย่างที่เห็นอยู่ต่อหน้าเช้าเนี่ย การให้นี่แหละ เป็นการสร้างความสุขอย่างหนึ่งเลย ถือว่าใครที่มีการให้อย่างนี้นี่ถือว่าได้ใช้ชีวิตถูกต้องแล้ว เป็นการรู้จักสร้างความสุขให้กับจิตของตัวเอง ถ้ามันจะเสียเวลาไปกับเรื่องการสร้างความสุขให้กับตัวเอง อย่าไปเสียดายถูกแล้ว อย่าไปว่าโอ้ไปใส่บาตร ต้อง เดี๋ยวมันจะไม่ทันเรื่องนู้นไม่ทันเรื่องนี้โอ้ไม่ทันเรื่องอื่นช่างมันเถอะ แต่ทันในเรื่องการที่จะสร้างความสุขให้กับจิตของตัวเองอันนี้แหละสำคัญยิ่งแล้ว มาใส่บาตรจนไปทำงานไม่ทันเอาช่างมันนะ <laughs> ใช่ไหม แต่ได้แล้ว ไอ้ส่วนที่ไปทำงานแล้วจะได้ความสุขเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะต้องไปเจอกับความทุกข์อีกแล้วเนี่ยเราถูกบังคับเนี่ยมันเป็นไฟบังคับของโลกโดยวิธีอย่างเงี้ย ไปทุ่มเทให้มันแล้วมันก็ไม่ให้ความสุขเลยนะ ต้องไปทะเลาะกับคนในที่ทำงานเดียวกันอีก ต้องไปฟังเจ้านายบ่นเจ้านาย บูลลี่อีก เนี่ย โอ้ย เข้าที่ทำงานก็เหมือนเข้าไปใน สนามรบสนามศึกสงครามเลย มองซ้ายไม่ถูกกันมองขวาอิจฉากันอยู่นะ โอ้ จะหามิตรแท้ๆจริงๆนี่ สักคน สองคนก็ยังหายากเลยอ่ะ ทำไมมันไม่จริงใจต่อกันเห็นไหม ถึงบอกว่า ควรจะสร้างรู้จักวิธีการ ที่จะสร้างความสุขให้กับจิตตัวเอง ไม่ถือว่าเป็นการเสียเวลา ถือว่าเป็นการใช้เวลาที่ถูกต้อง นั่นแหละอุชุปฏิปันโนล่ะ ประพฤติถูกตรงแล้ว แล้วถ้าประพฤติเช่นนั้นไปเรื่อยๆจะเป็นญายะปฏิปันโนนั่นแหละมันจะห่างไกลจากกิเลสไปเรื่อยๆในที่สุดไม่ต้องมาเกิดเจอ ในสภาพ ของมนุษย์โลกนี้อีก นะ เรามีเป้าหมาย การที่เราจะไปทำอะไรอะไรมันต้องมีเป้าหมายมีเหตุผลตรงกับหลักของจักรวาล พระพุทธเจ้าบอกหลักจักรวาลไว้นั่นแหละที่เรียกว่าพระธรรมคำสอนแหละ นะ เช้านี้ ได้บุญได้กุศลและส่วนหนึ่งเจ้าของได้เอง คนใส่ได้เองบาท อีกส่วนหนึ่งสามารถยกให้คนอื่นได้อีกด้วย ผลบุญอะไรที่เราควรจะได้จะมีในเช้านี้ขอยกให้จิตวิญญาณอันควรจะรับได้จากเรา จงรับเอาไป เขาก็จะได้บุญเท่ากับเรา จะมารับกี่แสนกี่หมื่นดวงก็ตามแต่เถอะ เขาก็ได้เท่ากันหมด กันกับเรานี่แหละ ไม่มีการต้องไปแชร์ไปแบ่งกันคนละนิดละนิด นะ มันก็เลยว่าเมื่อมีบุญแล้วอย่าหวงไว้ อย่าลืมยกให้คนอื่นด้วย คนบางคนไปฟังธรรมไม่เข้าใจไปฟังธรรมะไอ้ชนิดที่บอกมาผิดๆอย่าไปยกบุญให้ศัตรูเนอะ เดี๋ยวมันจะมีบุญมากกว่าเราเราจะแพ้มันนะ อะไร <laughs> ไม่รู้แล้วมาบอกมาเทศนี่มัน ไม่ควรนะ ทำให้เข้าใจไขว้เขวก็เลยกลายเป็นคนใจแคบ ไม่มีเมตตาแล้วเมื่อไรล่ะไอ้ศัตรูมันจะกลายเป็นมิตรอ่ะไม่ให้บุญมันสักทีหนึ่งนี่มันก็จองเวรอยู่งั้นแล้วมันมีสิทธิ์จองด้วย ถ้าให้บุญมันไปเสร็จปุ๊บมันเลิกจองเลย เขาไม่โกรธเราแล้วที่เขาทำชั่วกับเราไว้เขาได้ส่งความดีให้เราแล้วเลิกเป็นศัตรูกัน ศัตรูก็เลยกลายเป็นมิตร วิธีการอย่างนี้ต่างหาก ที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ ตรัสไว้ ถ้าจะเทศจะบอกอะไรกันก็ อย่าบอกสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่ตรงกับหลักจักรวาลนะเกิดลูกหลานจดจำเอาไปใช้แล้วก็ มันจะเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ หลวงพ่อจะให้พรเป็นภาษาบาลีเพื่อคงความเป็นพุทธกาล ส่วนเราก็อธิษฐานต่างๆทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาใดๆเป็นภาษาไทย ภาษาที่คล่องปากคล่องใจของตัวเอง ยะถาวารีวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปปเมวะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลัง วันนี้ได้มีคณะศรัทธาญาติโยม น้อมนำมาถวายซึ่งภัตตาหารและสังฆทานทั้งปวง แด่พระภิกษุสงฆ์องค์ชีในพระพุทธศาสนา โดยมีรายนามพอสังเขปดังนี้ นางสาวจงจิตมณีทุม นายสุชนนางอำไพศรีพอง จาก บางบอน นางสาวนิชาวดีทองเครือ มิสเตอร์คาร์ล เฟดดิกอันสวีเดน โยมสิริละดาผาพันธ์ แม่ชีชวโน สุทินทรงวุฒิและครอบครัว ทำบุญเนื่องในวันโอกาสเด็กหญิงสุทัตตาทรงวุฒิครบ1 เดือนนางสาวโสรยา ทรงวุฒินายพลอาทิตย์ ทรง กรดสกุล นายสมรัก สินบูรพา นายโจมนางวรสา และครอบครัวจักกายชวดล ตลาด ไอยราณพักขันมะจัน ห้างหุ้นส่วนจำกัด RV Engineering พร้อมพนักงาน RV ทุกท่าน นายบุญยง และนางเจริญพรชาญเชี่ยวชิงชัย และครอบครัว 3,000 บาท นางสาวศิวพรและครอบครัว นอทีหรืออะไรประมาณเนี้ย เขียน กำกึ่ง โยมชูจิตแสงวิจิตรและครอบครัว นางสาว ตวงพร ชาติทอง เด็กชายธีรธรรม นายสืบสกล นางสาวนิชาพัฒน์ เพชรสุริยศักดิ์ บริษัทสมาร์ทเมดิคอนไซแอนซ์แอนด์เทคโนโลยีจำกัดและบริษัทในเครือ กรุงเทพมหานคร นายดำรงแม่ม้วน บุญพงศ์ พร้อมด้วย วงศาคณาญาติ อรัญญามีชูรส แม่สมปุริสพันธ์ โยมพัฒ พิชา นางสาวนิชานัน นายถพัฒธนโชคบุญรัตน์และนายพิสิทธิ์นันทโชคนันทนา เมืองทองธานี ณชนนิพามหาดไทย ผันบังออนมหาดไทยสสิพิมลแสงประเสริฐ วิทยาห้องดอกไม้ ดร.แม้นเหมือนสิทธิศักดิ์ประธานกรรมการบริหาร บริษัทโกลเด้นเฮิร์บบิวตี้แคร์จำกัด และ เจ้าหน้าที่พนักงานบริษัทในเครือ จากนวลจันทร์ กรุงเทพผอ.ชานนท์อาจารย์อลิศราอาจาริยสกุล นายจะ เอ ชาติโสม นางใบบอนมิตรชิน เด็กหญิงอโลชาชาติโสม คุณวรวรัน รุยัน อิงคพัฒน์ สลุตตาพงษ์เจริญ อีกอันอ่านไม่ออก นายสมสิทธิโชคนางจริยานายภาคภูมินางสาวพิญญาดานางสาวพานิสาสารติสรัน นางสาววินทการพันอิน และผู้ไม่ประสงค์จะออกนามอีก2ราย โยมณชนนิพามหาดไทย ขออุทิศบุญให้พ่อผันแม่บังออน มหาดไทย เนื่องในโอกาสวันครบรอบวันเกิด ตลอดถึงทุกผู้ทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยเอารายหมายเอาชื่อมาได้ครบในณที่นี้ก็ดี อยู่ที่บ้านเรือนก็ดี การกระทำเช่นนี้ย่อมเป็นที่สรรเสริญแก่เทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายโปรดรับรู้ถึงการสะสมบุญกุศลของบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ ในส่วนของบุญกุศลอีกส่วนหนึ่งนั้นขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของท่านตลอดถึงบุพการีและผู้มีพระคุณในทุกภพทุกชาติ อีกทั้งเทพเทวดาที่ปกปักรักษาประจำกายตนเราอยู่ก็ดี อยู่ที่บ้านอยู่ที่บริวารอยู่ที่ยานพาหนะและภายในณสถานที่ วัดดำรงธรรมสุภดิษฐ์ คลองสองปทุมธานี และประเทศไทยทั้งหลายเหล่านี้ก็ดี อีกทั้งสัมภเวสีผีไม่มีญาติล่องลอยไปมาในอากาศที่รอรับส่วนกุศลจากบุคคลที่กระทำแล้วอุทิศให้ก็ดี ขอให้ท่านจงมีสิทธิ์มีส่วนได้ในกุศลผลบุญนี้โดยทั่วกันอันดังภาษาบาลีมีว่า ยะถาวารีวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
โร โค
โค
วินา
วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานะอานุภาเวนะจตุลาสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิกกันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกบลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโก ตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวลาโสกาสาจุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทิทนังลาภังโสติภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุติจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต อาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสกาจะเมเปตานันตากินะตาจาบุเปกตมนุสลังนายลุนนางวะโสโกวายาวัญญาปริเตวนานตัมเป ตานามาทายะเอวังติสันติยาตโยอายัญจะโกตาอินาทินนาสังกัมนิสุปฏิทิตาทีกระตังอิตายาสถานโสอุปกัปปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานบูชาจกตาอุลาลาวาลัญจะภิกขุนมนุปทินนังตุมเยอิบุญญาปสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ต่อไปพิจารณาอาหาร หรือเรียกว่าปัจเจเวกบิณฑบาตก่อนที่จะนำไปขบฉัน เพื่อไม่ให้เป็นโทษ กล่าวเป็นภาษาบาลียังไม่ได้ เพียงพนมมือไว้ ก็เป็นการเคารพในบิณฑบาตเช่นกัน หันธมยังปิณฑปาตังปัจเจเวกขณปะทังพนามาเส ปาติสังฆายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายะนมาทายะนมันตนายะนวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมัสสกายะสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปา
เทสามิ ยาตลาจะเมภวิสติอนวัชตาจะปาสุวิหารโรจาติ
จากคำที่กล่าวเป็นภาษาบาลี ไม่ใช่เวทมนต์คาถาอาคม แต่เป็นคำสอน แปลเป็นภาษาไทยได้ใจความโดยย่นย่อว่า เราจะไม่ฉันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ดังนั้นการขบฉันของผู้ประพฤติธรรม จะไม่มีการขับกล่อมประโคมดนตรีดูการละเล่นมหรสพฟ้อนลำ ทั้งหลายทั้งปวง เราจะมีสติรู้อยู่ในคำกลืน เราจะฉันเพียงเพื่อให้อัตภาพนี้ตั้งอยู่ได้ สำหรับที่จะมีเรี่ยวแรงกำลังสังขาร ไปทำคุณงามความดี เราจะไม่เอาพละกำลังที่ได้จากการบริสุทธิ์ ของผู้ถวาย เอาไปทำบาปทำชั่ว ในส่วนของบุญ ที่ได้กระทำนั้น ขอจงสะท้อนย้อนกลับไปถึงอย่างเจ้าของก้อนข้าวก้อนน้ำ ที่น้อมนำมาถวาย หรือว่าขายมาให้เรากิน การพิจารณาเช่นนี้ จะทำให้เราไม่เนรคุณ สร้างนิสัยธรรมใหม่ให้เกิดขึ้นคือรู้จักบุญคุณของทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งอาหาร ที่เป็นซากพืชซากสัตว์ ก็มีบุญคุณกับเรา นิมนต์เชิญไปพิจารณาโดยอาการอันสำรวม สืบต่อไป
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ